สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Night Crows นะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ คลิปนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปแรกสำหรับ Night Crows Global นะครับของผมเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยลงไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นของ เกาหลีนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลี ตอนนี้มาเป็นเซิร์ฟเวอร์ global แล้วนะครับ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ จริงๆ เปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะครับ แต่ว่า ผมเองเข้าไม่ได้เลยช่วงกลางวัน เพราะว่าคนเยอะมากเลย นะครับ รอคิวนานมาก ก็เพิ่งจะได้มา เริ่มสร้างตัวเริ่มเล่นตอนช่วงกลางคืนนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เลเวล 31 นะครับ ก็คือ เปลี่ยนคลาสมาแล้วทีหนึ่งนะครับ ก็คือไปดูตรงนี้ นะเปลี่ยนคลาสนะครับ นี่ เดี๋ยวนะ <coughs> สักครู่นะครับ นี่ตรงนี้ นะครับ เปลี่ยนจากตรงนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นมาของผมเล่นดาบใหญ่นะครับ อันนี้เป็นคลาสที่1นะครับ ถัดไปจะเป็นอันนี้นะครับ ซึ่งเป็นดาบใหญ่ของคลาสที่2นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ เป็นตัวนี้ครับ Grand General นะครับ ดาบใหญ่ คลาสที่3 คลาสที่1เนี่ยนะครับ จะเริ่มเปลี่ยนตอนเลเวล 30 นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมตั้งใจจะมาให้ดูว่า เล่นแบบ ปรับกราฟิกสุดเลยนะครับ ในมือถือ เป็นอย่างไรนะครับ จริงๆ อันนี้ผมไม่ได้เล่นผ่านมือถือนะ ผมเล่นผ่านแท็บเล็ตนะครับ ซึ่ง เครื่องนี้นะครับที่ผมเล่นอยู่เนี่ยสามารถที่จะ ปรับสุดได้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตั้งค่านะครับ สภาพแวดล้อมนะครับ นี่ กราฟิกสามารถ ปรับสูงสุดได้เลยนะครับ อันที่สูงมากเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า อันนี้ ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ คือเครื่องเขาปรับมาให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ตัวเกมเขาปรับจาก เขาประเมินเขาคำนวณจาก ความสามารถของเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้สูงมากแต่ว่า ภาพที่ได้นะครับ ถ้า เทียบกับ PC เนี่ยก็ต้องบอกว่าสู้ไม่ได้นะ แต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ครับ ถามว่ากระตุกไหมจริงๆ ถ้าเทียบกับ ตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เกาหลียังมีกระตุกนะ อันนั้นเข้าใจว่าอาจจะต้องผ่าน VPN ผ่านอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเมื่อเป็นเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างลื่นไหลดีนะ อันนี้ขนาดผมอัดหน้าจอไว้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอัดหน้าจอเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เครื่องช้าอีกนิดนึงนะ แต่ว่าก็ดูแล้วค่อนข้างลื่นไหล แต่ถามว่ากราฟิก สวยขนาดนั้นไหมก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวผมลอง หยุดตีให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวลอง ซูม นี่ครับประมาณนี้ เนี่ย แล้วก็ดู บรรยากาศโดยรอบนะครับประมาณนี้ ชุดอะไรต่างๆก็โอเคครับแต่ว่า อย่าง ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย หญ้าอะไรต่างๆก็ไม่ได้คมนะครับไม่ได้คม นะครับ ประมาณนี้เลย เห็นปะ แต่ว่าเล่นได้นะครับเล่นได้ ถามว่ากินแบตไหม ก็ พอสมควรเลยแหละนะครับพอสมควรเลย อ๋อลืมบอก อันนี้ผมเล่นบน แท็บเล็ต Samsung Galaxy Tab S8 นะครับCPU เป็น Snapdragon 8 Gen 1 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ถือว่า ลื่นไหลพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมให้ดู การตี ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้กระตุกอะไรนะครับก็ถือว่าโอเคเลยแหละ นะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เติมนะครับผมเพิ่งเล่นมาเมื่อคืนนี้เองนะครับแล้วก็ เล่นอีกทีหนึ่งช่วงกลางวันของวันนี้นะครับ ก็เลยยังไม่ได้มาดูว่าแพ็กเกจไหนน่าเติมน่าสนใจบ้างนะครับ ยังเป็นสายฟรีอยู่ครับ ของก็จะเป็นของที่ได้มาจาก การทำ quest นะครับ ของฟรีหมดเลย เนี่ยของก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยังไม่ได้มีอะไร มากมายเท่าไหร่ครับ กิลผมยังไม่ได้เข้าเลยนะครับเดี๋ยวรอดูเพื่อนๆด้วยนะครับว่าเขาอยู่กิลไหนกันนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าภาพ สวยใช้ได้ระดับหนึ่งเลย นะครับบนแท็บเล็ตแต่ว่าถ้าเทียบกับ PC ก็แน่นอนนะครับสู้ไม่ได้แน่นอน ผมอาจจะ อัดคลิปนะครับสลับ กันระหว่างแท็บเล็ตนะครับกับตัว PC นะ ถ้าวันไหนเห็นภาพ แจ่มหน่อยนะครับก็อาจจะมาจาก PC นะ เกมนี้ใช้เวลาเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับเกม NFT อื่นๆนะ ถือว่าใช้เวลาเล่นเยอะแต่ว่ามันเปิดบอทได้เนี่ย อย่างเนี้ยนะครับผมปล่อยให้เขาตีไปเนี่ย ผมก็ไม่ได้ control อะไรเลยนะครับ ก็ เขา ตีแบบอัตโนมัตินะครับ เรากด quest ให้เขา เขาก็เดินตีอัตโนมัติไป การทำ quest ไม่ได้ยากครับ คือ ตัว monster เนี่ยนะครับ คือเขามีเลือดเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ได้ตีทีเดียวแล้วตาย เพราะนั้น ถ้าอย่างเราเนี่ยเป็นการตีระยะประชิดเนี่ย บางเกมเราอาจจะสู้กับพวกนักธนูไม่ได้ใช่ไหมครับ หรือพวกที่ยิงไกลไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าเกมนี้จริงๆเราสามารถเดินเข้าไปหา ตัว monster ได้เลยนะครับ โดยที่ตัว monster ยังไม่ตายนะ และขอแค่เราตีทีเดียวเขาก็นับแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยดูคิดผมคิดว่า ไม่ได้เก็บยากเท่าไหร่นะ พอใช้ได้เลย อ้าวเลือดหมด ก็ดีเลยครับ อันนี้ให้ดูแผนที่สวยมากเลยนะครับ เป็นแบบนี้ แต่พออัดหน้าจอไปก็ เครื่องก็เริ่มร้อนนิดนึงนะ แต่ภาพสวยมากเลยเนาะ นะครับ จริงๆเล่นบน PC จะอินกว่านี้นะ จะอินกว่านี้เลย ใครที่ชอบเสพเนื้อเรื่องนะ ถือว่าเป็นเกมที่ มีเนื้อเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็จะสนุกกับมัน เลือดหมด เราไปที่ร้าน ของชำ ซื้อเลือดเลยครับ เกมนี้ที่เราเห็นนะครับ เงิน หลักล้านนะครับ แต่ว่า แป๊บเดียวหมดครับ แป๊บเดียวหมดแน่นอนครับ ให้ดูบรรยากาศ ตัวเมืองแล้วกันนะครับ นี่ครับ ให้ดูว่าเล่นบน มือถือหรือแท็บเล็ตก็ถือว่า สวยใช้ได้เลยนะครับดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเวลา อัดหน้าจอมาเนี่ยแล้วนะครับ แล้วอัปโหลดขึ้นไปเนี่ย ภาพมันจะ แตกไหมหรือว่าประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าที่ผมดูเนี่ยนะครับถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย นี่เราซูมไปใกล้ๆหน่อย นะครับถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ ดูนี่แล้วกัน ขึ้นสัตว์ขี่มานะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผม ซูมออกไปไกลๆหน่อยเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูแล้วกันนะครับประมาณไหน นี่ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวลองดู เนี่ยเงาอะไรก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการที่แบบ สวยกว่านี้จริงๆครับต้องเล่นบน PC นะ นี่ เห็นไหม ก้อนเมฆก็ สวยใช้ได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ นี่ผมกระโดดให้ดู เห็นไหม นี่กระโดดให้ดูเห็นไหมเนียนนะครับ เมื่อกี้เห็นเครื่องร่อนไหม ปึ๊บ มันไม่ได้ขึ้นสูงไงครับมันก็เลยแบบ ขึ้นเครื่องร่อนให้ดูไม่ได้ เดี๋ยวผมลองดู ปึ๊บ มันขึ้นเครื่องร่อนไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับ มันต้องไปที่สูงหน่อย หาก่อนหาจุดก่อน ไม่เห็นเนาะ ไม่เห็น นี่เห็นไหมเครื่องร่อน โอเคครับ มันเห็นแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้สูงมาก ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ดู AI ครับ นี่ครับ คือมันดูเป็นแบบเป็นเกมที่ค่อนข้างมีชีวิตชีวานะครับ โอเค ภาพมันอาจจะโหลดไม่ทันนะครับ เพราะว่า รายละเอียดเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ นะ แต่ว่าถือว่าโอเคครับ คือถ้าเกิดใครต้องการที่จะได้ความละเอียดจริงๆครับ ก็ต้อง ไปเล่นบน PC เนาะ แต่นี่ถือว่าเป็นเกมที่เล่นบน มือถือได้เนียนมากครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็ถ้าเกิดเล่นกลางวันเนี่ย ช่วงเราอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับ ก็เล่นบนมือถือก็ถือว่าโอเคนะ แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะเสพแบบ รายละเอียดจริงๆอ่ะนะครับ ก็กลับมาเล่นบน PC ครับ โอเคเลยนะครับ ถือว่าสวยมากเลย นะครับ วันนี้ก็คลิปนี้น่าจะมาโชว์แค่ ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดของเกมเนี่ยเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับ ก็พอดีเห็นมีคนถามเกี่ยวกับเรื่องของ การเล่นบนมือถือนะครับว่าโอเคไหมเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้ครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับสเปคของมือถือด้วยนะ ของแต่ละคนอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวนี้สเปคมือถือ ก็ถือว่าไปค่อนข้างไกลแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ภาพอาจจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ นะครับ ประมาณนี้แหละ โอเคครับ งั้นก็คลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ